สวัสดีค่ะโรสนะคะค่ะช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะทุกคนก็คือโรสเป็นโควิดนะคะก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงรักษาตัวนะคะของโรสจะเป็น Home Isolation ก็คือรักษาตัวที่บ้านนั่นเองนะคะวันนี้ก็คือเพิ่งจะเป็นวันแรกที่โรสได้กินยาฟาวีนะ เป็นวันแรกที่ได้เริ่มกินยาฟาวีก่อนหน้านั้นก็คือโรสรักษาตามอาการนะคะกินยาตามอาการไปก็ตอนนี้อาการก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือโรสเจ็บคอแบบเจ็บมากๆเลยนะแล้วก็แบบไอแห้งอะไอแห้งๆออกมาแทบตลอดเลยก็ทำให้ไม่มีเสียงนะพูดออกมาแทบจะ ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเจ็บคอด้วยใดๆอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือเสียงกลับมาแล้วนะคะก็อาจจะมีไอบ้างนะคะแต่ก็ลดลงเยอะแล้วทีนี้เสียงกลับมาแล้วก็จะสามารถกลับมาเมาท์โมเมนต์กับทุกคนได้แล้วนะคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยพูดเลยว่าเหงามากๆแล้วก็มีหลายโมเมนต์ที่อยากจะมาเมาท์ มากๆจริงๆเลยอ่ะสำหรับวันนี้นะคะโมเมนต์ที่เราจะมาพูดเนี่ยก็จะเป็นเมาท์โมเมนต์ของพี่เอิร์ธน้องมิกเช่นเคยนะคะแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่ได้จากในรายการคู่ของทั้งสองคนก็คือรายการ อี เอ็ม เอส Earth Mix Space นั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้ก็ดำเนินมาจนถึง อี พี สิบสอง แล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้เขาบอกว่าจะไปทัวร์บ้านน้องมิก เนาะ อ่ะอย่างที่เรารู้กันแหละว่าน้องมิกซื้อบ้านแล้วก็กำลังตกแต่งภายในบ้านอยู่นะคะก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าสรุปว่าตอนนี้น้องมิกได้เข้าไปอยู่ในบ้านหรือยังนะคะแต่จากที่ดู ใน อี เอ็ม เอส เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้เข้าไปอยู่เนาะน้องมิกบอกว่าตอนนี้ตกแต่งไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็อาจจะใกล้แล้วที่จะได้เข้าไปอยู่ในบ้านสุขสันต์หลังใหม่ของน้องมิกนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะไม่อยู่ไกลจากบ้านบางนาของพี่เอิร์ธหรอกนะคิดว่าอย่างนั้นนะด้วยจากที่ฟังจากหลายๆตรงหลายๆที่ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะแบบแถวๆนั้นแหละอาจจะแถวๆบางนาอะไรอย่างนั้นแหละไปแบบไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะไม่ใกล้ไม่ไกลจากพี่เอิร์ธนะคะซึ่ง พี่เอิร์ธก็เคยไปบ้านน้องมิกแล้วถ้าครั้งนี้ไปก็คือเป็นครั้งที่สองก่อนหน้านั้นที่พี่เอิร์ธไปเนี่ยก็คือน่าจะเป็นวันที่น้องมิกเขานัดคุยกับสถาปนิกนั่นแหละนะที่จำได้ก็คือที่เขาคุยกันใน Clubhouse แล้วน้องมิกบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็คือมีนัดกับสถาปนิกแล้วพี่เอิร์ธก็บอกว่าอยากไปด้วยอะไรอย่างนี้พี่เอิร์ธก็เลยได้ไปกับน้องมิกนะคะไปบ้านหลังนั้นแต่ตอนนั้นยังยังไม่ได้เริ่มตกแต่งเลยมั้งน่าจะเป็น part ที่เริ่มคุยกับสถาปนิกนะคะในครั้งนี้พี่เอิร์ธได้ไปอีกครั้งหลังจากที่เขาตกแต่งไปแบบ เยอะแล้วว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะครั้งนี้พี่เอิร์ธได้ไปอีกครั้งอ่ะก่อนหน้าที่จะได้ไปเนี่ยก็คือไปซื้อของเข้าบ้านนะคะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้ก็คือเห็นเป็นน้องมีกันลงเป็น ไอ จี Story นะว่าไปซื้อของตกแต่งบ้านนั่นแหละ คือตอนนั้นโรสก็คิดว่าน้องน่าจะไปคนเดียวหรือเปล่าน่าจะแบบไปซื้อเองอะไรเงี้ยเพราะว่าตกแต่งบ้านตัวเองอะไรอย่างงี้ ก็มีแฟนคลับเขาไปเจอว่าอ๋อไม่ได้อยู่คนเดียวนะจ๊ะอยู่กับพี่เอิร์ธนะแฟนคลับเขาก็ถ่ายรูปกับทั้งสองคนมาด้วยนะคะก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋ออยู่ด้วยกันนะคะตอนนั้นโรสก็คืองงมากแบบอุ๊ย อุ๊ยคือแบบ ต้องไปช่วยกันซื้อหรอต้องไปช่วยกันเลือกของเข้าบ้านหรอสรุปบ้านใครบ้านทั้งสองคนหรออะไรแต่ตอนก็แบบคิดไปเรื่อยๆแหละรวมกับความคิดชิปของตัวเองเข้าไปด้วยนะคะอ่ะแต่ว่าครั้งที่เห็นแล้วก็คือเอาเขาคงจะไปถ่ายรายการ อี เอ็ม เอส กันแหละเนาะ <laughs> โอเคก็ เหมือนกับว่าน้องมิกอ่ะเขาจะให้ห้องห้องหนึ่งให้พี่เอิร์ธช่วยตกแต่งให้นะคะแล้วห้องที่ตกแต่งก็คือน้องมิกแบบตั้งงบไปห้าหมื่นเลยนะงบสูงมากห้าหมื่นเลยนะจ๊ะแล้วก็คือแบบ น้องมิกเขาก็ขี้อ้อนเนาะเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะให้พี่เอิร์ธซื้อให้เลยนะบางส่วนอะไรอยากให้พี่เอิร์ธซื้อให้อะไรอย่างนี้แล้วก็พี่เอิร์ธก็ คือมีหัวทางด้านศิลปะไงน้องมิกเขาก็แบบว่าเชื่อมือพี่เอิร์ธเพราะว่ามีแบบฝีมือในการวาดภาพในการที่จะทำอะไรที่เป็นแนวศิลปะใดๆเออซึ่งน้องมิกมองว่าตัวเองอ่ะเออยังไม่ได้มีตรงส่วนนั้นเยอะก็เลยแบบว่าเชื่อมือพี่เอิร์ธนะคะแต่ตรงนี้เขาก็จะมีเล็บของเขานั่นแหละมีแบบว่าเอออยากให้มีอันโน้นอยากให้มีอันนี้ซึ่งพี่เอิร์ธก็บอกว่าพี่ไม่แนะนำไม่แนะนำเลยนะคะอย่างอ่าตะกร้าหวายปะตะกร้าหวายที่น้องมีบอกว่าอยากให้มีตะกร้าหวายแล้วพี่เอิร์ธบอกว่าไม่จำเป็นแบบไม่ไม่ต้องมีก็ได้ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่งงมากก็คือไม่จำเป็นแต่ว่ามีจ้ะ มีเข้ามาด้วยจ้ะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ของที่มีอ่ะส่วนนั้นอ่ะก็จะเป็นของที่เหมือนกับพี่เอิร์ธซื้อให้ด้วยนะก็คือพี่เอิร์ธเป็นคนออกเงินซื้อให้น้องมีอะไรอย่างงี้งงมากตอนที่พูดว่า อะไรนะที่พูดที่พูดหน้าหน้าบ้านก่อนเข้าไปอ่ะที่พูดประมาณว่าแบบว่าเออออกให้ก่อนออกให้ก่อนสักพักไปมาก็บอกว่าให้แบบถือว่าให้เป็นแบบว่าเอ่อ อะไรนะ รับเข้าบ้านใหม่อะไรประมาณนี้ อืมจ้า โอเคโอเคพอพูดถึงแบบซื้อของให้น้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแบบแซวเรื่องประมาณเนี้ยลงใน Twitter เหมือนกันนะคะก็คือติดแท็กของอันนี้นั่นแหละก็คือแท็ก อี เอ็ม เอส Earth Space อี พี สิบสอง นะคะเขาแซวว่าเอิร์ธหมดกับมิกไปเท่าไหร่แล้วให้เงินน้องเยอะมากซื้อของให้อีกแต่เพิ่งจ่ายค่าอาหารแมวให้นีโอฮ่าฮ่าฮ่าคือไรเอ่ยอ่ะพี่เอิร์ธเขาก็มา mention ตอบด้วยนะคะเขาตอบว่าช่วยด้วยแล้วก็ติดแท็ก อี เอ็ม เอส Earth Mix Space อี พี สิบสอง ไปนะคะช่วยอะไรก่อนเราให้ตังเขาไป เราให้เขาเองนะแล้วแล้วเราจะช่วยยังไง ก็คือพูดถึงเรื่องค่าอาหารแมวนีโอเป็นอะไรที่ฮามากเลยทุกคนตลกมากคือจะมีไลฟ์หนึ่งของนีโอหลุยมั้งแล้ว นีโอเขาก็พูดถึงพี่เอิร์ธนะเขาบอกว่าพี่เอิร์ธเป็นพี่ที่ดีเนาะแบบว่าเวลามีเรื่องอะไรที่จะปรึกษาขอความช่วยเหลือเนี่ยพี่เอิร์ธเขาก็จะตอบนะเขาก็จะตอบเขาก็จะให้ความช่วยเหลือที่ดีมากๆเลยแต่พอทักไปถามเรื่องอาหารแมวค่าอาหารแมวที่ให้นีโอออกก่อนเมื่อไหร่พี่เอิร์ธจะจ่ายคืนอะไรเงี้ย พี่เอิร์ธก็ไม่ตอบนะคะนีโอก็เลยแบบเอ๊ะทำไมไม่ตอบแล้วก็ล่าสุดก็คือวันเกิดพี่เอิร์ธอะที่เขาว่าเหมือนให้ทำแบบคลิปอวยพรอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีนีโออ่ะ เขาก็ก็มาอวยพรให้พี่เอิร์ธนั่นแหละแล้วเขาก็มอบให้เป็นบทเพลงให้กับพี่เอิร์ธไปซึ่งเป็นเพลงที่แบบว่า แบบประมาณว่า ถ้าเราเจอกันอีกสักครั้งอะไรเงี้ยเธอจะคืนเงินที่ยืมจำไปไหมอะไรเงี้ยทวงสุด เลยตลกมากแล้วเขาก็เลยมาแซวว่าพี่เอิร์ธก็คือให้น้องมิกเยอะมากให้น้องมิกแทบแทบทุกเทศกาลจนพี่เอิร์ธยังพูดเลยว่าน้องมิกเนี่ยก็คือได้ไปเยอะแล้วนะเป็นคนที่แบบเออให้ให้เขาไปเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่กับนิวก็คือ ก็คือแบบเออเหมือนคนละเรื่องเหมือนคนละโลกไปเลยนะคะก็แซวกันนะพี่เอิร์ธก็ร้องมาว่าช่วยด้วยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะพี่เอิร์ธ โอเคก็เป็นประมาณนั้นนะคะอ่ะทีนี้เขาก็ซื้อของเข้าบ้านกันมาเรียบร้อยซึ่งช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงเดือนเกิดของพี่เอิร์ธนั่นแหละนะก็ น่าจะช่วงไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายทำกันตอนไหนแต่น่าจะเป็นต้นต้นกุมภาหรือเปล่านะไม่ต้นต้นก็กลางกลางกุมภานั่นแหละก็ก่อนวันเกิดพี่เอิร์ธเขาก็เลยบอกเออใกล้วันเกิดพี่เอิร์ธแล้วทำอะไรให้เป็นของขวัญให้พี่เอิร์ธหน่อยสิทีนี้เขาก็เลยให้น้องมิกอะมาทำเค้กให้กับพี่เอิร์ธนะคะซึ่งเป็นเค้กที่ทำจากหม้อหุงข้าวนั่นเองแล้วเขาก็บอกว่าเออให้พี่เอิร์ธอะเอาเก้าอี้ที่ซื้อมาเพื่อจะตกแต่งห้องเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาประกอบข้างๆน้องมิกเลยนะคะอ๋อ ก็เข้าใจแล้วที่พี่เอิร์ธบอกว่าก็ต้องประกอบให้เขาจนได้นั่นแหละอะไรอย่างนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในภารกิจนั่นเองนะคะเหมือนจะเคยเห็นที่พี่เอิร์ธพูดอยู่นะว่าเออก็ไปช่วยเขาประกอบอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะตกแต่งห้อง อ่ะน้องมิกเขาก็แบบเป็นสายทำอาหารอยู่แล้วเขาแบบว่าเหมือนกับว่าเขาแบบอยากจะทำแบบของหวานอะไรอยากจะแบบทำเหมือนเป็น เหมือนเคยพูดไว้ว่าอยากจะไปเรียนทำเบเกอรี่นะเพราะว่าติดใจจากที่เคยทำอ่าในรายการรายการหนึ่งนั่นแหละเนาะอ่ะทีนี้ก็ได้โอกาสโชว์ฝีมืออีกครั้งโดยการที่จะทำเค้กให้กับพี่เอิร์ธนะซึ่งในแบบ ในรายการเนี้ยในรอบเนี้ยคือรู้สึกว่าพี่เอิร์ธคือเขามีความเป็นน้องเอิร์ธ <laughs> มีความเป็นน้องเอิร์ธมีความยุกยิกไม่อยู่นิ่งนะ <laughs> ก็แบบมีความแบบชอบไปแบบว่าเอ้ยอย่าช่วยทำไหมนู่นนี่นั่นอะไรกับน้องมีความโวแวน้องเหมือนกันนะน้องมิกก็คือนิ่งไปเลยเจอพี่เอิร์ธที่แบบเวอร์ชันแบบพี่เอิร์ธแบบพี่เอิร์ธสามขวบประมาณนั้น อ่ะแต่สุดท้ายก็คือประกอบทำสำเร็จทั้งคู่นะก็เสร็จเรียบร้อยทั้งคู่ ซึ่งน้องมีก็อบเสร็จอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็คือมาถึงตอนที่ก็ต้องตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าพี่เอิร์ธเขามีความเป็นนอนมาก ไปไปมาๆก็คือแย่งกันตกแต่งนะคะ <laughs> พี่เอิร์ธกับน้องมีก็คือช่วยกันตกแต่งไปกลายเป็นว่าเค้กชิ้นนี้ก็คือทั้งสองคนน่ะช่วยกันทำขึ้นมานั่นเองอ่ะ แล้วก็คือห้องที่พี่เอิร์ธแต่งให้น้องอ่ะก็น่ารักมากๆเลยนะเรารู้สึกว่าเออดูแบบอบอุ่นมากๆเลย ซึ่งเหมือนเขาบอกเออก็อาจจะมีการตกแต่งใหม่หรือว่าตกแต่งเพิ่มก็ได้ ซึ่งพี่เอิร์ธก็บอกว่าปรึกษาได้เสมอเลย พร้อมที่จะช่วยเสมอนะคะจากนั้นเขาก็อวยพรวันเกิดอะไรไป พูดถึงอวยพรวันเกิด วันเกิดพี่เอิร์ธเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนก็คือโรสมีโปรเจกต์อยู่ก็คือโรสทำเพลงเป็นโปรเจกต์เพลง Happy Birthday ให้กับพี่เอิร์ธใช่ไหม แล้วก็คือวันเวลาที่ปล่อยก็คือเอ่อจะปล่อยช่วงวันเกิดพี่เอิร์ธก็คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ตอนสองทุ่ม ยี่สิบสาม ก็คือมันก็จะเป็นเลขสวยไง เลขมันก็จะแบบเน้นเล่นตัวเลขอะไรเงี้ย ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองศูนย์สองสาม ช่วงเวลาอะไรเงี้ย เราก็รอที่จะแบบว่าช่วงเวลานั้นเราก็จะปล่อยเพลง Happy Birthday ให้พี่เอิร์ธ ปรากฏว่าช่วงเวลาเดียวกันก็คือน้องมิกเขาก็ได้เอ่อทวิตเป็นรูป Happy Birthday ให้พี่เอิร์ธด้วยนะคะอวยพร Happy Birthday ให้พี่เอิร์ธซึ่งรู้เลยว่ารอเวลานี้อยู่ เพราะว่าคือโรสอะรอเวลาเนี้ยเพื่อที่จะปล่อยเพลงเพื่อที่จะ Happy Birthday ให้กับพี่เอิร์ธแล้วน้องมิกเขาก็ปล่อยในเวลา ไล่ๆกับโรสก็คือโรสได้เผื่อเวลาไม่ไม่ค่อยดี มันก็เลยทำให้ไม่เป็น สองศูนย์สองสาม มันก็เลยเป็น สองศูนย์สองสี่ ซึ่งน้องมิกก็ทวิตตอน สองศูนย์สองสี่ เหมือนกัน แล้วพอเห็นเวลารู้เลยว่าน้องคือตั้งใจที่จะอวยพรพี่เอิร์ธในช่วงเวลานั้นที่เป็นตัวเลข วันเกิดของพี่เอิร์ธนะคะ เราก็เลยว่าเฮ้ยน้องแบบน้องมิกเขาก็ใส่ใจอ่ะเขาก็เป็นคิวหนึ่งที่ คงจะไม่มีวันขยับจริงๆในเมื่อเขาใส่ใจขนาดนี้ อ่ะก็เป็นประมาณนี้ไปนะคะ น้องมิกก็ได้มอบของขวัญให้พี่เอิร์ธอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเค้กอวยพรวันเกิดนั่นเองส่วนพี่เอิร์ธก็คือได้มาช่วยน้องตกแต่งห้องนะคะอ่ะสำหรับ Eve at Earth Space ในครั้งนี้ก็จบประมาณนี้นะคะ ด้วยการที่พี่เอิร์ธได้ไปทัวร์บ้านหลังใหม่ของน้องมิกเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็ ก็รอดูที่แบบเสร็จแบบ complete แล้วนะคะ คิดว่าพี่เอิร์ธก็คงจะได้น่าจะได้ไปอีกเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ แต่ก็คือน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือที่พี่เอิร์ธน้องมิกเคยบอกว่าอ่าตอนนี้น้องแมวของทั้งสองคนเนี่ยก็คือโตแล้วนะคะ แล้วก็ในการที่จะเอาแมวโต ที่แบบไม่ได้เลี้ยงด้วยกันมาแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆอย่างเงี้ยมาเจอกันก็อาจจะแบบทะเลาะกันได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้พามาเจอกันนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาก็อาจจะได้เอามาลองเล่นด้วยกันก็ได้เนาะถ้าเห็นน้องมิกคือมีห้องสำหรับแมวที่แบบใหญ่มากๆขนาดนั้นนะโรสก็เลยว่าเออก็เป็นไปได้ถ้าในอนาคตจะมาอยู่ด้วยกันอย่างเช่นเวลาที่แบบพี่เอิร์ธมีงานแล้วน้องมิกก็แบบว่าสะดวกที่จะช่วยเลี้ยงอะไรเงี้ยอันนี้คือโรสก็คิดเอาเองนะก็คิดเอาเองนะว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะก็ <coughs> ก็คือยังยังมีความหวังว่าเด็กๆทั้งสองบ้านจะได้แบบมาอยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย